เจริญธรรม เจริญพร ท่านญาติโยม สาธุชนทุกท่าน ผู้มีจิตศรัทธา เลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา มีพระรัตนตรัย เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เป็นผู้ใฝ่ในธรรม นำปฏิบัติ เพื่อก้าวไปสู่การพัฒนาจิตใจ เรียกว่าจิตภาวนา ให้ชีวิต ก้าวไปสู่ความสุขและความเจริญทุกท่าน เทศกาลปัจจุบันเป็นเทศกาลออกพรรษา มีบำเพ็ญบุญ กฐินทาน ถวายพระสงฆ์องค์เจ้า ตามวัดวาอารามต่างๆตามบรมพุทธานุญาต และประเพณีนิยมของชาวพุทธ ในประเทศไทย ดังที่ได้ทำสืบกันมาเป็นจารีตขนบธรรมเนียม แต่ละส่วนภูมิภาค ก็ว่ากันไปตามความเชื่อถือ และถือปฏิบัติกันมา ฉะนั้นการทอดกฐินนี้ เป็นพุทธเจตนา ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อสร้าง ให้ความสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่สงฆ์ และ ในหมู่ของประชาชน อุบาสกอุบาสิกาคฤหัสถ์ บรรพชิตที่อยู่ร่วม หมู่บ้าน วัดวาอารามดังได้กล่าวแล้วนั้น พุทธเจตนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือให้ พระที่อยู่ ร่วมกันในอาวาสในอารามเดียวกัน เป็นผู้มี ความสามัคคี อยู่ร่วมกัน อย่างตามพระธรรมวินัย ประจบการพรรษาสามเดือนไตรมาส ก็ได้ จัดทอดกฐิน หรือว่ามีพระบรมพุทธานุญาต ให้พระสงฆ์ แสวงหาผ้ามาทำ ไตรจีวรเกี่ยวกับผ้ากฐินนั้น สมัยก่อนนะต้องแยกแยะ อย่าไปเอา ความมั่ว ความเข้าใจมาทำให้เกิดความแตกแยก การกฐินนี่มีสองหลักการกฐินเป็นเรื่องของพระ คือ กฐินนะแปลว่าความมั่นคง เพื่อสร้างมั่นคงให้พระพุทธศาสนาเนี่ยทำให้พระวินัย มั่นคงขึ้น ในจารีตของพระสงฆ์ นี่เป็นหน้าที่ของพระ คือไปหาผ้าเอามาแล้วก็ตัดเย็บย้อม แล้วกรรมการการการนี่เป็นหน้าที่ของพระ พระภิกษุผู้มีสติปัญญารู้ธรรม ที่จะทำกฐินทานกิจนั้น ให้ต้องโดยพระธรรมวินัยได้ เป็นการการกฐินเป็นหน้าที่ของพระ การทอดกฐินเป็นหน้าที่ของโยม โยมอุบาสกอุบาสิกาคฤหัสถ์ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ก็แสวงหาหาผ้าไตรจีวร เอามาถวายพระสงฆ์เพื่อทำ ผ้ากฐินและการกฐินนั้น ต้องแยกแยะกัน ทีนี้เมื่อมีการทอดกฐินสามัคคีกันแล้ว ญาติโยมก็มีจิต ที่จะมุ่งองค์ประกอบ เพื่อให้เป็นประโยชน์ ต่อพระพุทธศาสนาเรียกว่าทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ก็เอาในกิจกรรมนี้แหละ แยกแยะกันไปว่าอีกส่วนหนึ่งหาไตรจีวรมาได้แล้ว ก็เอาไปวางไว้เพื่อจะถวายสงฆ์ เพื่อที่จะได้ทำ กฐินทาน ทำการให้เป็นไปต้องโดยพุทธานุญาต เรียกว่าการกฐิน เย็บตัดย้อมหรือว่ามีพระไตรจีวรอยู่แล้วก็การ การกฐินนั้นจะหยิบเอาผ้า สังกติก็ดีผ้าสบงก็ดีผ้าจีวรก็ดีผืนใดผืนหนึ่ง ในจำนวนสามผืนนี้เอานำมาการกฐินได้ผืนเดียว เรียกว่าผ้ากฐิน จุดมุ่งหมายเพื่อที่จะให้พระสงฆ์ ร่วมกันร่วมพลังสร้างสามัคคี เพื่อสร้าง คุณธรรม รักษาพระธรรมวินัย มีจุดเดียวคือสามัคคีเพื่อรักษาพระธรรมวินัยนั้น อาจจะมองเป็นเรื่องจุดเล็กๆแต่เป็นพระธรรมวินัย และเป็นการทาน เฉพาะการเฉพาะเวลาหนึ่งเดือนตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงเป็นเดือนสิบสอง เรียกว่าเป็นการทานเป็นสังฆทานนี่แหละ มอบสงฆ์เป็นหมู่ใหญ่ และวัดนั้นๆก็ต้องมีพระสงฆ์จำพรรษาตั้งแต่ห้ารูปขึ้นไป และอยู่ครบไม่ขาดพรรษา มีคุณสมบัติเพียบพร้อม และก็ ทำพิธี ทอดกฐินตามที่ญาติโยม ได้นำมาถวายมาภาวนากฐินให้ต้องไปตามฤดูกาล เป็นจารีตประเพณีของไทย จะนำไปบวกลบกับอย่างอื่นไม่ได้ และเป็นการวิวัฒนาการมา ตาม ยุคตามสมัย แต่ก็ยังรักษาพระธรรมวินัยไว้ ดังเดิม ฉะนั้น เพื่อที่จะให้พระสงฆ์ มีอานิสงส์ ทั้งผู้รับและผู้ให้การทานเนี่ย ทานมหากฐินนี้เรียกว่าเป็นได้รับทั้งผู้ผู้ให้และผู้รับพระสงฆ์ก็ย่อมได้รับอานิสงส์ ห้าประการ ส่วนญาติโยมก็ได้อานิสงส์แห่งการบำเพ็ญบุญกุศล ถวายพระสงฆ์ เรียกว่าสร้างบุญสร้างกุศล ให้เกิดขึ้นใน ทานทั้งปวงเป็นมหาสังฆทาน ที่ไม่ได้เพาะเฉพาะเจาะจง แด่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็ไม่ได้ แต่มีพระบรมพุทธานุญาต ให้พระภิกษุที่มีจีวรคล่ำคล้าและมีสติมีปัญญา และให้สงฆ์ยอมมอบไปแก่บุคคลพระภิกษุรูปนั้น อันนี้เป็นจุดประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เหตุมาจากพระสามสิบรูป เดินทางมาเฝ้าพุทธเจ้า แต่ระหว่างทางฝนตกบ้างแดดออกบ้างทำให้ไตรจีวรเก่าคำคล้าพุทธเจ้าจึง มีพระพุทธานุญาตให้รับจัดสรรหาผ้า มาทำผ้าจีวรใหม่ เพื่อที่จะได้ ต่อ ไตรจีวรนั้นออกไป ได้อีกห้าเดือน ดังได้กล่าวแล้ว ฉะนั้นส่วนญาติโยมต้องแยกแยะกันนะส่วนญาติโยม ผู้เป็นผู้อุปถัมภ์ พระพุทธศาสนาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นผู้อุปถากพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าในวัดวาราม แห่งประเทศไทยก็ดี ฉะนั้น ต้องแยกแยะหน้าที่พระญาติของคฤหัสถ์หรือญาติโยม ก็หาเครื่องประกอบบริวารองค์กฐิน ให้มีหม้อมีไหมีถ้วยมีจาน มีเสียมมีจอบเครื่องใช้สอย เพื่อจะไปใช้ในวัดวาอาราม แล้วก็ เห็นว่า วัดวาอารามต้องมีกุฏิมีวิหาร มีต้องเครื่องใช้ก็สะสมเรื่องปัจจัย หาเงินหาทองเข้าไป เพื่อจะบำรุง ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เรียกว่าสร้างทาน เพื่อเอาไปบำรุงพระพุทธศาสนา อันนี้ต้องแยกแยะ พวกนักวินัยทั้งหลายแยกแยะนะ นักวินัยชอบเป็นพหูรูตอ่ะไม่เป็นพหูสูตร แยกแยะไม่ออก ปัจจัยบริวารเป็นหน้าที่ของโยม พระรับการกฐินผ้าหนึ่งผืนในไตรจีวรนั้น จบแยกกันคนละฉาก เรื่องการหาบริวารหาเงินหาทองหา สิ่งของก็ไปสมทบ เป็นเครื่องไทยธรรมเครื่องไทยทาน <coughs> ถวายเป็นของสงฆ์ใช้สอยในวัดวาอาราม ก็เป็นเรื่องของ ญาติโยม ส่วนพระสงฆ์ก็ได้รับไตรจีวรหนึ่งไตรและนำมาการเป็นผ้า เป็นผ้ากฐินการกฐินได้หนึ่งผืนอันนี้เป็นหน้าที่ของพระ แยกแยะกันซะก่อน หน้าที่บริวารโอกฐิน เป็นหน้าที่ของโยม ที่จะทำตามกำลังศรัทธา แม้นก็จะไม่มีใน พุทธานุญาตก็เป็นการพัฒนาการ ขึ้นมาเรื่อยๆว่ากฐินเป็นเนื้อนาบุญ ในระหว่างกฐินเป็นเนื้อนาบุญ ก็จะได้ทำ สร้างบำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดขึ้น ในช่วงประเพณีและพุทธานุญาตนี้ เอามาสมทบเรียกว่าบุญสมทบในการกฐิน และต้องทำความเข้าใจ เรื่องกับผ้าเป็นเรื่องโยมนำมาทอดถวาย ถวายแล้วการกฐินเป็นหน้าที่ของพระเป็นหน้าที่ของสงฆ์ ส่วนบริวารกฐินเงินทอง เครื่องใช้ไม้สอยที่มันใช้เป็นของสงฆ์ในวัดวาอารามเป็นหน้าที่ของโยม และเดี๋ยวนี้ ญาติโยมก็สร้างถ้วยสร้างจานสร้างของใช้ พอมีงานมีการ ก็มายืมจากวัดไปเป็นการสงเคราะห์เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในฐานะที่อยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้เจตนาก็เพื่อให้สร้างความสามัคคีรักษาความสามัคคีในหมู่คณะ และ ชนทุกชน ให้มีความสามัคคีกัน ความสามัคคีพร้อมพังกัน ในหมู่สงฆ์ในครอบครัว ในอำเภอในจังหวัดในประเทศ ก็จะทำให้ประเทศนั้น มีความมั่นคงเพราะความสามัคคีแต่ถ้าแตกแยกความสามัคคี หมู่นั้นคณะนั้นครอบครัวนั้นก็แตกพังขาบรรลัยไป ประเทศชาติก็ ล้มเหลว รักษาอธิปไตยไม่ได้ปัจจุบัน มีผู้ที่ลุกลานอธิปไตยของไทย ทั้งภาคใต้และภาคอีสาน ภาคเหนือบางส่วน เพราะฉะนั้น ทหารเป็นรั้วของชาติ ประชาชน ต้องทำให้ชาติมั่นคงขึ้นได้ โดยการสนับสนุน ร่วมมือกับทหารตำรวจพลเรือน เจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ชาวบ้านอาสาสมัคร การรักษาความปลอดภัยอธิปไตยของประเทศชาติแต่อย่าแตกแยกความสามัคคี มีความคิดเป็นอิสระได้ แต่อย่า นำความคิดนั้นมาสร้างความแตกแยก ภายในประเทศ เวลานี้เริ่มกันละ เริ่มจากองค์กร องค์กรการเมืององค์กรประจำทหารตำรวจเริ่มละ เริ่มแย่งกันเริ่มอิจฉาตาร้อนกันแล้ว ใครทำดีไม่ได้ เริ่มแล้วอันนั้นไม่ถูกกันไม่ผิดเมื่อทำดีก็ต้องช่วยกันสิ คนเป็นประชาชนก็ช่วยกันรักษาบ้านรักษาเมืองไม่ใช่เป็นหน้าที่ทหารอย่างเดียว ก็ต้องหน้าที่ของประชาชนด้วย ถ้าหากว่าทหารอย่างเดียวไหวเออประเทศชาติตั้งเจ็ดสิบกว่าล้านคน ทหารไม่กี่แสนคนจะรักษาไหวเออ ก็ต้องช่วยกัน ทหารเข้าไปรบประชาชนเป็นกองหนุน อำนวยความสะดวกรัฐบาลก็มีนโยบายสร้างสรรค์ ในเรื่อง นโยบายการทูต สัมพันธไมตรีก็ว่ากันไป ไม่ใช่มาเจ้ากี้เจ้าการ ทหารอย่างนั้นมาแยกอย่างนี้มันไม่ได้เรื่องอะ เวลานี้มันสร้างความแตกแยกว่าไอ้วาทกรรมที่ใช้ไม่ได้อะ ไอ้ตัวอิจฉาไอ้ตัวริษยาไอ้ตัวแข่งดีแข่งเด่นกันนี่แหละ มันทำให้บ้านเมืองบรรลัย ทำให้บ้านเมืองชิบหาย ก็เพราะว่าความ ไม่รู้จัก ตัวตน ว่าควรจะยืนอยู่จุดไหนควรจะทำหน้าที่อะไร อันนี้ต่างหาก พระพุทธเจ้าทรงสอน ให้ทุกคน รู้จักหน้าที่และทำหน้าที่ของตนให้ถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้น ความเป็นมนุษย์ความเป็นคน ได้มีคุณธรรม จนมาถึงมีครอบครัวกลายเป็นพ่อที่ดีเป็นแม่ที่ดีเป็นลูกที่ดีเป็นหลานที่ดีเป็นปู่ย่าตายายที่ดี มีบรรพชนที่ดีแล้วก็มาสู่เป็นประชาชนที่ดี และก็เป็นชาวพุทธที่ดี เป็นประสบนิกรที่ดี ของสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้เป็นองค์พระประมุขของประเทศผู้เป็นเจ้าของแผ่นดิน ที่รักษาชาติรักษาแผ่นดินเอาไว้ให้ลูกหลานได้นั่งได้นอนได้สบหัวทำมาหากินทุกวันนี้ก็เพราะสมเด็จบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าของไทยแต่โบราณตั้งแต่ต้นกรุงสุโขทัยมาจนอยุธยากรุงธนบุรีจนถึงรัตนโกสินทร์สิบสมัยผ่านพ้นมานี้ ก็ด้วยความเป็นห่วงใย และเป็น ทรง รักษาแผ่นดิน และประชาชนประสบนิกรของพระองค์ให้อยู่เย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นบุคคลเหล่าใดคิดจะทำลายชาติทำลายพุทธศาสนาหรือศาสนาและทำลาย สถาบัน หลักของประเทศ ประชากรประชาชน ทุกคนต้องช่วยกัน อย่าไปหูเบาอย่าไปฟังความข้างเดียวอย่าไปฟังให้เรื่อง ปลุกระดมชน อย่าไปใช้พวกคลั่ง ที่จะทำลายสถาบัน เวลานี้ พวกที่จะทำลายสถาบันชาติศาสนามหากษัตริย์มันมีเยอะ โดยอ้างเหตุผลนิดหน่อยเพื่อทำลายเพราะฉะนั้น พวกนักเรียนนักศึกษาพวกเยาวชนเป็นผู้มีปัญญาชนต้องพิจารณาไตร่ตรองพวกมาชวนเราเนี่ยมันพวกรักษาชาติหรือพวกทำลายชาติไอ้พวกนี้พวกทำลายชาติพวกใครทำลายชาติใครทำลายพุทธศาสนาใครทำลายสถาบัน จัดว่าเป็นผู้คิดคดทรยศต่อแผ่นดิน ไม่มีดีหรอกเพราะว่าชาติตั้งอยู่ก็สงบเรียบร้อยดีอยู่แล้ว พุทธศาสนาก็อยู่ได้ สงบ วาง รักษา หน้าที่ อันทำให้เกิดประโยชน์ในด้าน จิตภาวนา จิต และสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ทรงเป็นร่มโพธิ์ ร่มไทรให้แผ่นดิน ฉะนั้น เราก็ต้องรักษาหลักสามเส้า ชาติศาสนามหากษัตริย์ให้มั่นคงเป็นกลมเกลียวอันเดียวกัน ไม้ทั้งสามท่อนต้องเอามาบิด ให้เป็นกลมเดียวกัน เพื่อจะรักษาความเป็นธงชัยของประเทศชาติบ้านเมืองของความเป็นไทย จงรักษาความสามัคคี ดังพุทธเจตนาที่ได้นำกล่าวแล้วเมื่อเมื่อเมื่อตอนต้น ว่าพระพุทธศาสนาในการบำเพ็ญกุศลและบำเพ็ญกุศลจะด้าน พระวินัยก็ตาม ในด้านการ รวมพลังเพื่อการกุศลความดีก็ตาม จะต้องทำด้วยสุจริต และ ด้วยใจสามัคคีสมัครสมาน ซึ่งกันและกัน สุขาสังกสิสังกัสสะความพร้อมของเพียรของหมู่คณะอย่าไปเกิดสุขแต่แจกแยกกันเมื่อไรบรรลัยเมื่อนั้น อย่าไปสร้างวาทกรรม อย่าไปชิงดีชิงเด่นอย่าไปทำตัวให้เด่นอย่าไปทำตัวให้ตั้งใจบริสุทธิ์จะช่วยชาติช่วยพุทธศาสนาช่วยประเทศชาติสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักใหญ่ก็ทำหน้าที่ของเราอย่างบริสุทธิ์ใจ ส่วนคนพูดน่ะไม่ทำหรอก ไอ้คนทำมันไม่ต้องพูด เรื่องทุกอย่างนี่แหละไอ้คนทำมันไม่ได้พูดหรอกไอ้คนพูดมันก็ไม่ได้ทำหรอก แหกปากพูดกันไปงั้นแหละรู้บ้างไม่รู้บ้างก็ว่าไปเรื่อยมีปากผีเจาะปากมาพูด เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจอะไรบ้าง ทำงานหลักใหญ่ ต้องพยายามผ่านให้ได้ ถ้าเราผ่านไม่ได้ถ้าเราจุกจิกเนี่ย เราทำงานใหญ่ไม่ได้หรอกคนทำงานใหญ่ต้อง มองข้าม ในจุดเล็กๆไปเสียบ้าง ไอ้ปากจุกจิกจุกจิกอย่าไปสนใจ ต้องหนักแน่น แล้วอย่าโต้ตอบ มันไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะมหาชนก็ดูอยู่ใครทำงานใครคนพูดใครคนทำลายใครมีค่าใครไม่มีค่า ใครทำให้ประเทศชาติล่มจมใครคิดกบฏคด ต่อชาติต่อแผ่นดินก็ดู มหาชนในประเทศเจ็ดสิบกว่าล้านคนก็ดูก็รู้ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ทำงานเราก็ทำไป ทำด้วยความระมัดระวัง อย่าประเจิดประเจ้ออย่ากระทำอะไรให้ระเริง อย่าให้ระเริงจนหลง หน้าที่ของตน ทำความดีก็ต้องมีขอบข่าย ทำการอะไรก็แล้วแต่เพื่อชาติเพื่อศาสนา เพื่อประชาชนใดๆก็ต้องมีขอบเขต อย่าไปล้ำอย่าไปเกินระเบียบอย่าไปเกินกฎหมายอย่าไปเกิน หน้าที่ ทำตามหน้าที่ โดยยึดหลักปัจฉิมาปฏิปทาให้เดินสายกลางอยู่สายกลางทำพอดีพอดีแล้วชีวิตเราก็จะมีความสุขนะครับในการทำการ ไม่ต้องมาวิวาทะกับใคร ไม่ต้องมีวาทกรรมกับใคร ไอ้พวกใช้วาทกรรมอย่าทำหรอกพูดอย่างเดียวตำหนิคนนั้นตำหนิคนนี้ไม่มีเวลาฝึกหัดตนไม่มีเวลาพัฒนาตนพวกนี้แย่จิตใจทราม ฉะนั้นผู้มีสติปัญญาก็จงนั่งวางเฉยอุเบกขา อย่าไปใยดีกับพวกเหล่านี้พวกผู้ใหญ่ปกครองบ้านปกครองเมืองแต่อย่าไปบ้าจี้ ต้องรักษาคนที่ก็ทำประโยชน์ให้แผ่นดินที่ก็สละ เวลาสละเงินสละทองสละกำลังแรงกำลังใจลงไปช่วยบ้านเมือง เราก็ต้องดู อย่าไปบ้าจี้ บ้าจี้พวกนั้นพวกนี้แย่งกันไปแย่งกันไปไม่ต้องแย่งหรอก เพราะว่าช่วยกันทำเนี่ยมันก็สำเร็จถ้าไม่ช่วยกันทำไม่ได้มันทำไม่ได้หรอก ของอะไรถ้าแตกแยกความสามัคคีกันอยุธยาที่ล่มจมที่แตกสลายไปเพราะอะไร เพราะความแตกแยกของคนใน ประเทศเรานี่แหละเป็นไส้ศึกอย่างพญาจักรีนี่ เป็นไส้ศึกให้กับพม่า นำเข้ามาเปิดศึกตีกรุงศรีอยุธยาเพราะคนประดับปี มันจึงตีแตก เพราะฉะนั้นคนไทยทุกวันเนี่ยถ้าเราไม่คิดทรยศไม่เป็นหนอนบ่อนไส้ในประเทศเนี่ยไม่มีใครทำลายได้แล้วประเทศเราเนี่ยบ้านเมืองเราทำรั้วไว้แน่นหนา ตอนนี้ก็สมเด็จ พระเจ้าน้องนางเธอ ท่านก็ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ และเป็นกำลังสำคัญในการทำรั้วทำกำแพงการทำรั้วการกำแพงนี่ขาดเหลือไปบ้างไม่เป็นไรหรอกในน้ำก็เว้นซะบ้างบนบกก็เว้นซะบ้างให้มันขาดเหลือดีกว่าให้คนไปตาย แล้วเสียไอ้ น้ำธรรมชาติขอบเขตเนี่ยอย่าไป ดึงมันมากนะไอ้พวกนักพูดอย่าให้ตึง ดีแต่พูดมันไม่รู้เรื่อง นะไอ้ตรงไหนมันโค้งมากเราตัดได้ไอ้ลงไหนลงในน้ำเราเห็นว่าเออมัน ไม่เท่าไรเราก็ยึด ทำให้มันพอดีพอดีไม่ต้องจะตรงดิ่งไปจึงจะรักษาไว้ ทำขอบกำแพงมั่นอย่างมั่นคงตามพระราชประสงค์ของท่าน ความพระราชประสงค์ท่านทรงองค์อุปถัมภ์ให้ เราก็ สนองงานพระองค์ท่าน แล้วก็ทำกำแพงได้เสร็จทำกำแพงเสร็จแล้วเราไม่ต้องรบกับใครในด้านเขมรนี่ก็จบกันไป ไม่ต้องเอาลูกเอาหลานไปตาย ไม่ต้องเอาทหารไปเหนื่อยยากลำบากเหมือนปัจจุบันนี้ ความเหนื่อยยากของทหารตำรวจพลเรือนอาสาสมัครอสตชด หรือว่าทหารพรานเหล่านี้ได้รับความเหน็ดเหนื่อยได้รับความต้องไปทรมานอยู่ในป่าทิ้งชีวิตทิ้งลูกทิ้งเมียไปอยู่ในป่าในป่าหาความสุขอะไรไม่ได้ก็เพื่อรักชาติรักแผ่นดินนี่แหละแต่คนอยู่หลังอย่าแตกแยกอย่าสร้างความสามัคคี อย่าสร้าง ความแตกแยกให้สร้างความสามัคคีกันไว้อยู่ในบ้านอยู่ในเมืองก็มีความสุขดีแล้วปากก็หุบปุบกันซะบ้าง อย่าไปกระทำอะไรไม่ไม่พูดก็ไม่ได้ว่าใบ้หรอกนะ อย่าไปพูดสิ่งใดก็เหมือนสวอะไรที่ว่า ไป พูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้สอดรู้สอดเห็นนักสิทธิมนุษยชนนะระวังสิทธิมนุษยชนจะถูก ชาวบ้านเหยียบเอา พูดพูดความจริงก็ต้องถูกกาลถูกเวลาถูกมงคลพูดผิดกาลผิดเวลานะระวังภัยจะมาถึงตัวเพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยอย่าไปเจิดไปเจ้อทำอะไรพูดอะไรให้เป็นคุณต่อประเทศเพราะเราคนไทยพูดอะไรทำอะไรอย่าให้เป็นโทษต่อประเทศไทย ฉะนั้นก็ขอให้ญาติโยมทุกท่าน จง รักษา ความดีรักษาความสามัคคีของประเทศชาติบ้านเมืองโดยยึดหลัก ชาติ คือแผ่นดิน ศาสนาคือสิ่งที่พยุงจิตใจให้มีคุณธรรม สถาบันมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจ ของคนไทยทั้งแผ่นดิน อย่ามีความรู้สึกหวั่นไหว ใดๆกับสถาบัน ตามพวกโจมตีพวกบ่อนทำลาย สถาบัน จงมั่นคงและเชื่อมั่น แผ่นดินนี้พระมหากษัตริย์รักษาไว้เพื่อให้คนไทยได้ยืนได้อยู่ได้รักได้นอนได้ซุกหัวนอนทำมาหากินทุกวันนี้พระมหากษัตริย์เป็นผู้ รักษาไว้ ขอเจริญพรสวัสดี